กันด้วยนะคะวันนี้ไปอยู่ในกัน ใน map Go Fish กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาล่าปลา ต่อตัวนี้ ตัวไหนก็ได้ ถ้าเราได้ตัวหนึ่งก็จะจบคลิปเลย แล้วก็ อันนี้เป็น part 3แล้วเนาะ ไปตกกันเลย คือมันมี <laughs> โอกาสตบเนี่ย มันมีโอกาสน้อยมาก เพราะว่ามันตบยากมากเลยนะครับไอสองตัวเนี้ยมันอีกตัวนึงก็ตัวที่หายากสุดก็น่าจะเป็นหนึ่งในล้านนะครับ เพราะว่าไอตัวหนึ่งในล้านหาโคตรยากเลย มาเริ่มตกกันเลย ตัวแรกได้เป็นบายแองเกอร์มาครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มาตกยากทุกคนอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร ดูสิจะไม่ได้ตึงที่สองไหมครับเขาดูสิใครตัวอะไรอ่ะได้แค่สองไว้น่าจะไม่ใช่แค่ไอตัวนี้โอเคไม่เป็นไรหรอกไอตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ โอ้โห strength นี่ต้อง up เลยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวนั้นนี่น่าจะตกยากน่าดูต้องเพิ่มโชคด้วย ค่ะตัวนี้ตบยากขนาดนี้เลยอ่ะตัวที่มันไอ ตัวที่จะผมจะเอานี่มันจะตบยากขนาดไหนเนี่ยนี่ขนาด strength ประมาณ30เลยเนี่ย เดี๋ยวต้อง33อ่ะโชคไป32ไม่เอาไม่มีหรอปะ <coughs> กว่าจะตบได้ไอตัวนั้นมันน่าจะประมาณหลายชั่วโมงเลย เออเพราะมันตบยากมากเลย ผมพยายามจะพูดอะไรกับคนดูให้ได้มากที่สุดแล้วเพราะว่า ไม่รู้จะมันไม่มีอะไรให้เราเลยนอกจากตบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ เพราะว่าผมก็เปิด auto เลยเอางี้ดีกว่าเราปิด auto ดีกว่าเดี๋ยวเราตบเองดีกว่า เดี๋ยวเราปิด auto เดี๋ยวเราตบเอง เอาสักแค่นี้ก็พอแล้วเพราะมันเสียเวลามากเลยที่เราจะตบเอง นี่ โอ้โหเชโต้ดีแล้ว ตบเองนี่แบบโบ <coughs> เออ หรือว่าเราควรเอาไอ้ตัวนี้ไปขายก่อนดีแล้วก็ซื้อเหยื่อไปอย่างนี้ดีไหม แล้วค่อยเอาไปตกเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ซื้ออยู่ซื้อแต่เบ็ดเนี่ยตอนเนี้ย งั้นผมเอาตัวไปขายแป๊บ นี่ขายไปเลย ได้ 100,000 300,000 นี่อะไรพี่ เหยื่อที่มันดีๆโอ้โหเหยื่อมันไม่มีสักอันเลยนะผมว่า อ่ะซื้อเอ้ยกดซื้อทำไมวะ นี่คืออะไรน้ำยาเอ้ยน้ำยาดีกว่า เอาไปน้ำยา เราเอาน้ำยา โชคกันน้ำยาโชค สักอันนี้แล้วก็สติง เราซื้อไปแล้วนี่หว่า เพราะเราก็เพิ่งกดผิดไปซื้อตรงนั้นแต่มันก็ต้องซื้ออยู่ดีแหละแต่เราจะซื้ออันแรกไงไม่ได้จะซื้ออันนั้นมาดูน้ำยากัน นี่แล้วก็กินน้ำยาโชคเข้าไปกันด้วย โอเคกินเข้าไปแล้วว่าโอ้ย รีบตกรีบตกรีบตก เฮ้ย โอเคมาดูซิว่าจะโชคดีกันไหมนะทุกคน โอ้โหนี่ขนาดกินแล้วเนี่ยโคตรโชคแบบโคตรล้าเลยอ่ะ โอ้ ทำไมมันโชคร้ายนะวะแล้วแบบนี้โอ้โห โอ้โหน้ำยากู โอ้โห อยากได้ไอตัวสดตัวนั้นอะไอ สองตัวเนี้ยเนี่ยตัวไหนก็ได้ตัวนึงก็พอแล้วอะหนึ่งในโอ้โห1 ใน 900,000เลยด้วยเนี่ย1 ใน 300,000ก็ได้แล้วอ่ะ1 ใน 900,000ก็ได้1 ใน 1,350,000อะไรเนี่ย ก็ได้เออ100,000อะไรเงี้ยเอ้ยไม่เอา100,000อะไร เนี่ย ผมคิดว่าตัวดีตะกี้โอ้ คอมเอ้ยโทรศัพท์แหลกโอเค เราอาจไปกินทีแล้วเนี่ย5 นาทีแล้ว5 นาทีสอง มา <laughs> กะไม่ดีขนาดลงมา โอเค ได้ไปเยอะมาก ไม่อยากได้ตัวที่มันกากกับตัวที่กากมันมีอยู่แล้วอ่ะ ไอตัวที่มันขายได้เป็นแพงอ่ะ ที่ไม่ใช่ตัวหัวไอปลาดุอ่ะไม่ใช่ปลาดุดิไอเรสไอเรสไอตัวสีแดงไอตัวสีแดงสามหัวไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วไอตัวสีแดงสามหัวเนี่ย ฮารุมา เฮ้ยมาใช่หัวคอนไม่ใช่เหรอวะ นี่ ตกไม่ได้เลยโหตกยากมาก โอ้โห โอ้ย ตกยากมากพี่น้อง โอ้โหทุกคนทุกคนแต่คนทุกคนรู้ว่ามันตกง่ายคนก็ลองมาตกอยู่เองนะมันยากมากเลยทุกคนโอ้ยผมโชคร้ายดูอย่างประเด็นอ่ะโอ้โหแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อแล้วผมไม่มี Robux ด้วยโอ้โห เออ เออ ดูเขาไม่ได้ซื้อตังค์แล้วไม่อยากได้อยู่แล้ว สเต็งอ่ะสเต็งก็อัพได้อยู่แล้วส่วนเซลล์อันนี้เราก็ต้องการเฮ้ย ต้องการโชคต้องการโชคต้องการโชคเข้าใจไหมต้องการโชคต้องการโชคครับผม ต้องการโชคกับโชคดีๆอ่ะ ขอหน่อยได้ไหมล่ะขอโชคดีๆหน่อยได้ไหมล่ะโชคกับโชค เจ้าโชค โชคดีๆอ่ะของนี้ซื้อมันก็ไม่มีให้ซื้อโชคโอ้โห เอ้ย เอานี่ไงมีโชคอยู่ นี่โชคคือสองก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราไม่มี Robux นะโอ้ยเราโคตรน่าเสียดายเลยโอ้โห ก็ คือปัญหาของเราคือเราไม่ได้ต้องการตังค์ไม่ได้ต้องการอะไรแต่เราต้องการหายสองตัวนั้นให้เจอ นะครับ อัพก่อน อัพโชคก็ได้อ่ะ เพราะว่าเราต้องการโชคตอนนี้ไม่ต้องการไอ้ เองแล้ว เอ๊ะต้องการอยู่วะ <laughs> สติงก็ต้องการโชคก็ต้องการเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห โคตรเกลีย เกลือจัดเลยทุกคน โอ้โห มันตกยากมากทุกคนมันตกยากมากมันตกยากมากทุกคน โอ้โห เออโอ้โห เดี๋ยวผมจับเป็นตัวที่ผมตกได้เลยไหมเอาดีไหมไม่เอาดีกว่า คือแบบ เออ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ถ้ามันนานแล้วเดี๋ยวผมจะเลิกตกแหละไม่ตกนานแหละ ตั้งนานแล้วมันยังตกไม่ได้เลยอะหาตั้งนานแล้วอ่ะ เฮ้อ โอ้ตกโคตรยากเลย นี้ ให้มาผมมา ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีใครตกได้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมต้องบ๊ายบาย